สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ตาตุงครับหรือว่าดั้มกรีน แล้วก็มิม ล้อเหล็กชาแนล มารับงานจ็อบ ทำงานชั่วโมงครับ อ่า ช่างเขียวเป็นคนขับครับ ขึ้นเสร็จเอามาลง ก็ ยังโอเคอยู่ครับสิบล้อ อ่ะดันหน่อย <laughs> ไม่ได้ครับ ตึงไป ค่อยๆ ช่างเขียวก็ฝีมือไม่เบา ต้องเจอกับหัวหน้าโจย หลังจากซ่อมหนักโดนไปสองแสน ต้องหาเงินคืนแล้วครับงานนี้ เดือนเดียวต้องทำให้ได้
แป๊บแป๊บแป๊บน้ำมันไปเลี้ยงรั่ว
ตัวไหน
ไปเลี้ยงกรองจากกรองขึ้นไป
นี่บอก
ซึม
อ๋อซึมนี่ เปลี่ยนสายบอก
ฮัลโหล สวัสดีครับอยู่กับผมชาติเจริญทรัพย์ครับ
อ่ะ เอา โอ้
อ่าบอกเลยอยู่ใครนะ
ผมชาติเจริญทรัพย์ครับ ไว้เป่าไอ้เป่าบอก
ฮะ ไอ้นี่ชาติเจริญทรัพย์นี่เอา
เอา
เอาเอาเอาคน
โอ้
เดี๋ยวเร็ว
ว่าไง จะขายไหมรถนะขายไหม
ขายไหมขายไหม
รถเกี่ยวขายไหม เอาเล่นตรงนี้เลยบอ
ครับผม
แล้วจะ
วันนี้เพิ่งลองเนาะ
แล้วจะปลูก
สามสิบสี่เด้อ
แล้วจะปลูกยังนี่
ทำทาง สมาเมอร์สมาเมอร์ และตะกูด
เฮ้ย กระดกหน่อยครับพี่น้อง แต่ดูก่อน ขวานก่อนลูกพี่ขวานก่อน โอ้ช่างเขียวจัดเต็มครับ เจอตอยางพี่น้อง <laughs> โอ้ ของแข็งของแข็ง
โอ้ทำไมงัดดีเลย
โอ้ช่างเขียวเนาะ <laughs> ยังมีควันอยู่ครับ นี่เจ้ามาร์คทรู เทียบเท่า ตัวร้อยครับ
จีซันเหรอจีซัน
ขวานก่อนขวานก่อนลูกพี่
โอ้ยไปแต่แรงไม่เรือหรอ
แกคิดว่าแกขับแคทไง
อืม
<laughs> ลืมไป นี่ร้อยเดียวนะ
ไหนนี่ป่าชาติไปไหน
เออ ขวานขวานแล้วก็
ป่าชาติจะขายไหมขายไหมท่าสามแสนห้า
อ่ะ <laughs> ทำไงลูกพี่นี่ขุดอะไร
ฮะ
อ๋อ จะปลูกอะไร
อ๋อนี่บอกเลยเด้อเตรถงานเลย
ฮะ โอ้ย
ปลูกยาก
ครับ
น้อยเตี้ย
อ๋อ นี่ตอหมดเลยเนาะ เอาออกหมดเลยนี่ อ๋อครับ ขายได้กี่แสน ไอ้ต้นยางนี่ โอ้ นี่ครับ ต้นยางเยอะแยะ แต่ว่าบางเจ้าเขาก็ ตัดต้นขาย จะทำฟาร์มมั้งนี่ จะทำฟาร์มเนาะ ฟาร์มวัวปลูกหญ้า อ่ะ ป๋าตุงต้องเก็บเงินหมื่นไปทำบุงกีแล้วครับ ปีใหม่ก่อน อ่ะ สาย สายงัดอย่างเดียว เร็วดีครับ เร็วดี
ร่างตั้งพยายามหนู
<laughs> ตัวนี้ Mark Two ครับ แต่ว่าเป็นตัวร้อย เอส เค ศูนย์ สี่ ตามสเปคเขา หลังจากซ่อมหนักไปยกเครื่องใส่ใหม่ครับ หม้อน้ำใหม่ ไม่ใหม่หรอกเชียงกง อ๋อ ตัวยางนี่ เอาออกยากเหมือนกันพี่น้อง โอ้จบ เค สาม วี นี่ เจอเครื่องใหม่เทอร์โบครับ แข็งอยู่ อุ้งกีสี่ฟันอุ้งกีไม่ใหญ่ครับนะ พอๆกับ เล็กพริกขี้หนู <laughs> เจอตอใหญ่ โอ้ยางกี่ปีป๋า ตอเนี่ย
ยาง
ยี่สิบวะ
ประมาณยี่สิบ
อ๋อ กีดกีดกีดจนว่าว่าออกแล้วบ่
จนบ่ออกแล้ว
อ๋อว่าออกแล้วยี่สิบห้าแล้วสั่น
บ่ยังบ่ถึงหรอก
ครับ
คือมันบ่ดีบ่ค่อยมีปุ๋ย
โอ้ รากเยอะมากครับ นี่ ต่อยี่สิบปีพี่น้อง ค่อยๆไปครับ แต่เครื่อง เดี๋ยวดูเครื่องครับเครื่องมี ดูเครื่อง ซี บี ดี หนึ่ง Isuzu สี่สูบเทอร์โบนี่ Direct ควันครับมีควันอยู่ เดี๋ยวน่าจะดีขึ้นอยู่ นี่ครับเวลาเร่ง <laughs> โอ้ช่างเขียวนี่จัดหนักครับ อ่ะ test เครื่อง <laughs> test เครื่องไปในตัวเลยครับ ครับโชคดีครับ ไปทางไหนต่อ เฮ้ย อ่ะ ดูความแรงครับ สู้ครับงานนี้สู้ ฟานก่อน
คันนี้มีสิบคันหรือพันสิบคันหรอ
เฮ้ย อะไรเนี่ย บูมอาร์มไม่มีปะนะครับ รู้สึกคันนี้จะสี่แสน สี่แสนห้านะครับ ซื้อมา วัดความแข็งแกร่งครับ วัดความแรง ต้องควานเยอะๆควานรอบๆแล้วก็งัด
ฮะ
เพราะรากมันนาน รากมันใหญ่ รถเราเล็ก ก็ ถือว่าดก ถือว่าซ่อมหนักครับงานนี้ แต่ก็ กลับกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่ง ดีอย่างครับคือ ตาตุงไม่มีงวดรถนะครับไม่มีงวด เราก็ซ่อมไปใช้ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับชาติ เจริญทรัพย์นะครับ
ครับผมนี่ตามมาดู
อ๋อ
ดำกรีนหน่อยตาตุงหน่อย
เป็นเป็นยังไงครับเปลี่ยนนี้แล้ว
โอ้ดีขึ้นเยอะแล้ว
ดีขึ้นไหม
เดี๋ยวก็ได้เงินคืน ครับ
มันผ่านไหมถ้าอย่างเงี้ย ขอถามความรู้สึกหน่อยมันผ่านไหม
ผ่านอยู่ผ่านอยู่
ที่ท่านเคยประสบการณ์ในการ อ่าทำ YouTube เกี่ยวกับรถมาประมาณยี่สิบกว่าปี
สามสิบสามสิบ
อ๋อสามสิบปี ท่านท่านว่าเครื่องเครื่องนี้มันผ่านไหม
โอเคครับผ่านอยู่
โอเคไหม
ครับ
หรือว่ายังไง
ผ่านอยู่
แนะนำให้ให้หน่อยว่าที่เราเอาเครื่องนี้มามันต้องรักษายังไงทำยังไงบ้าง เราจะมาฟังประสบการณ์
อ๋อไม่มีอะไรใช้น้ำมันเครื่องดีๆหน่อย
อ้าวน้ำมันเครื่องอะไรครับที่มันดี
ใช้โมบินไปเลย โมบิน
โมโมวิน
โมบินบินบิน
โมบิน
อ่า
อ๋อบินขึ้นฟ้านะ
ใช่ <laughs> ใช่ใช้โมบินไปเลยลองไปเช็คดูนะ
อ๋อใช้แล้วบินขึ้นฟ้า เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย
อย่างนี้เลย อ่ะ
ไหนวิ่ง
หรือใช้เชลก็ได้เชล อาร์ ซี ก็ได้
อะไรนะ
เชล อาร์ ซี
เอาปตทล่ะอันนี้ผมมาใช้เชลแล้วเนี่ย
เชล อาร์ ซี เห็นว่า อาร์ ซี คู่ วิกเตอร์มา ของดีเลย โอ้มาเจอวิกเตอร์ห้าร้อยครับ เจอคันรอ วิกเตอร์ห้าร้อย เอฟ เอ็ม สอง พี พี่น้อง โอ้สามร้อยแปดสิบแล้วนี่ <laughs> ไปแล้วครับ รถพ่วง เอ้ยมาส่งอะไร
เนี่ย
อ๋อเห็นคุกเหรอ
ครับ
เท่าไหร่
นะ
พ่วงเท่าไหร่
พวงละเจ็ดแปดพันครับ
โอ้นี่ครับปลาตุงโอ้กระเป๋ายังตุงอยู่
ตุ้งอยู่อ่ะ
เป็นเป้เลยใช่ไหม โอ้โหป๋าไปร้อนร้อน
เปิดไฟทำไมชอบเปิดไฟไม่เข้าใจ
เอามันมันติดเองนี่ เอา โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดูขั้นตอน
เอาช่างมา พอถ่ายแล้วมันติด
ขุดโดยช่างเขียว ช่างเขียวอะไรนะ
เครื่องนิ่มไหมป๋า
ฮะ
นิ่มไหม
โอเคครับ
เสียงเครื่องเนาะได้อยู่เนาะ
แต่ควันจะนิดนึงเนาะ
ควันคือเราอัดน้ำมันเข้าเมื่อกี้ไง
อ๋อ
คืออัดอัดน้ำมันให้มันช่วยหน่อย
เลยครับไม่
ครับ
ไม่มีโหลด
ควันหน่อย
ดูว่าจะซดน้ำมันเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวคำนวณดู
แต่ดูก่อนครับ
แต่เสียงเสียงได้อยู่เนาะเสียงเนาะ
โอ้ยสองแสนปีใหม่ก็ได้ได้คืนแล้ว ปีใหม่ได้คืนแล้ว
ปีใหม่ สองแสนนะ
ใช่ เอยี่สิบสี่เดี๋ยวได้คืนแล้ว อ่ะฮาฮาครับอ่ะ ต่อยางยี่สิบปีอ่ะ หวานก่อนลูกพี่
นี่ขุดข้างๆก่อน สอนสอน แต่ไม่เป็นหรอกเขาจะด่า
เราสอนจระเข้นะ
สอนจระเข้ว่ายน้ำ
ก็
เราเราไม่ไปยุ่งกับคนขับเราดูเอาเองครับ
ครับ
เอ๊ะทำไมเขาไม่ขุดข้างๆก่อน ด้านหลังอ่ะ
ถ้าอัดเยอะๆอย่างมากก็สายแตกครับ
ซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลัง
นั่นแหละขวานอย่างนั้นลูกพี่เอ้ย นั่นแหละ อ่าสำหรับเจ้า โกเบโก้ก็จะใช้เครื่อง อีซูซุนะครับถ้ารุ่นร้อยร้อยยี่ เป็นร้อยสี่ปัจจุบันใช้มิตซู สมัยก่อนใช้ อ่า ซี บี ดี หนึ่งแล้วก็หก หก ดี สามหนึ่ง หก ดี สามสี่นะครับ อ่าถ้ารุ่นใหญ่ ก็สมราคาครับสี่แสนที่ซื้อมา แกก็ทำเงินได้เยอะนะ แต่ว่ามาโดนแจ็คพอต เครื่องไปสองแสนนะครับ กลับมาภาคใหม่ก็ แรงเหมือนเดิมครับ ก็สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สี่ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ